พี่ยุ่นต้นร่วมงานบาบาร่าวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมงานบาบาร่า
ไม่กล้า
เบก้านะครับผมเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาร่วมงานนะก็ขอบคุณมากที่เชิญพวกเรามานะครับ
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่าได้มางานดีๆ งานร่วมกันด้วย แล้วก็ได้มาคู่กันด้วย ก็ขอบคุณทางแบรนด์ที่แบบว่าให้เราได้มาร่วมงานกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็ดีใจมากครับ
ได้ร้องเพลงด้วย
ได้ร้องเพลงด้วยใช่ใช่ไม่ใช่แค่มาร่วมงานอย่างเดียว
ได้ร้องเพลงด้วยใช่ แฟนคลับก็รอเราร้องเพลงด้วยกันเนี่ยแหละ
ใช่
แต่คนบอกงานคู่ที่แบบคนรอคอยหลังจาก
ใช่ใช่
ใช่
ไปนักนะไปอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ยังไงบ้างครับแฟนคลับแบบsupport สนับสนุนเราบ้างทุกงาน
ก็ จบมาสักพักแล้วแต่ว่าแฟนคลับก็ยังแท็กมาอยู่เลยทุกวันพุธอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แบบยังคิดถึงวันพุธที่ยังมาตั้งปั่นแท็กด้วยกันอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้ก็ ยังมีคนแท็กมาอยู่เลยก็ขอบคุณมากเลย
อ่ะพี่ต่อ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวภาพพิเศษ
อ๋อภาคพิเศษตอนนี้เป็นไงคะไปถึงไหนแล้วหลายๆคนรอคอย
ภาพพิเศษยังไง อีกเดือนหนึ่ง
อ๋อ
กำลังจะเริ่มครับ
ใช่
เออ
กำลังจะเริ่ม
บทตอนนี้มันมาอย่างว่าเรื่องราวมันจะยังไงต่อไป
มี
กำลังประมวลอยู่ครับบ
กำลัง <laughs> กำลังคิดอยู่
ทกำลังจะออกมานะครับ
กำลัง
เออ
ทีละนิดทีละนิด
เออเราสองคนจะมีส่วนร่วมไหมแบบในการคิดในการอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่ามีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย <laughs> แต่ว่ากำลังคิดอยู่เขาน่าจะคิดหลังบ้านกันอยู่แล้วให้พวกเรามาตบ
ใช่ใช่แล้วก็ค่อย
บทอะไรเข้าอีกทีหนึ่ง
เออ เอออ่ะส่วนตัวเลยเราคิดว่ามันทันไหมคะ2
ใช่
เดือนเนี่ยที่เขาขายฝันไว้
<laughs> ไม่ทันครับผม
ผมว่า 2 เดือนถ่าย
เอ้ย 2 เดือนถ่าย
เป็นไปได้ครับ
ของได้ถ่าย
เออ
ช่วงนี้ทำงานเยอะครับยังไม่มีเวลาไปถ่ายเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
แต่ก็อยากทำออกมาตามที่รับปากไว้
อ่
ใช่ครับ
ใช่
าเออคือพอหลายๆคนมารอคอยเนอะก็ตั้งความหวังว่าแบบมันจะต้องแบบ เวอร์กว่า สิ่งที่เคยเห็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็
เรากดดันไหม
ผมว่าไม่กดดันนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เตรียมพร้อมทำหน้าที่ของเราเนาะแล้วเรื่องของบทเรื่องของอะไรจะมาเนี่ยเราก็พร้อมรับตลอดนะครับผมก็คาดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้ครับผม
ไม่กดดันแล้ว
คาดว่าน่า
คาดว่าน่าจะมา
คาดว่า
จะรู้เร็วๆนี้
ก็อยากให้ทุกคนตั้งตา รอคอยกันต่อไป
เออ เออทางคุณยุ่นเองก็ไม่ได้มีความกดดันอะไร
ไม่มีครับเรื่อยๆครับ
พร้อมเล่นทุกบทที่เขาส่งมาให้
พร้อมเล่นทุกบทฮะอยู่ที่ว่าเขาจะ add อะไรเข้ามาเพิ่มดีกว่า
เออมีก็ไม่ได้มี request อะไรเพิ่มเติมเนาะ
จริงถ้าเห็นบทจริงๆอาจจะ
เล่นได้เนาะ
request เพิ่มนิดหน่อยก็เป็นได้อะไรเงี้ยอยากให้มันอยากเอ้ยตรงนี้แฟนคลับน่าจะชอบนะตรงนี้เราน่าจะทำแล้วสนุกนะอะไรเงี้ย
ใช่ เป็นยังไง โอเคใช่
อ่าอ่ะตอนนี้ก็รอกันไปก่อนอ่ะงานคู่ล่ะคะหลังจากนี้จะมีให้ได้เห็นอีกไหมคะ
ใช่ครับ ก็คงเป็นอีเวนต์
ใช่ครับ ก็จะมีอีเวนต์แล้วก็พวกไลฟ์อะไรอย่างงี้ไปก่อนนะครับผมรอบทมาแล้วก็อะไรมาเราก็จะได้ดูก็ดูงานคู่งานอีเวนต์เราไปก่อน
เออ
ใช่ครับ
เออ อ่ะยอดทวิตเตอร์ล่าสุดแสนละ
ใช่
เออยังไงคะคุณชื่นใจยังไงบ้าง
ชื่นใจครับก็ตื่นมาก็แสนแล้วอะไรเงี้ย
เออ
บ่นๆในทวิตแป๊บเดียวก็มีคนตาม <laughs> มัน
เออ ต้องบ่นก่อนนะต้องบ่น
ต้องบ่นก่อนถึงจะเพิ่ม
เป็นที่บ่นอะที่บ่น
เดี๋ยววันนี้บ่นใหม่ว่าอยาก 200,000
มันไม่ได้ว่าอยาก200,000แล้วก็เจอ200,000
เออ เออ อะยังไงพอมัน100,000แล้วมันแบบมันมีความพิเศษอยากจะทำอะไรให้แฟนๆไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยก็คงขอบคุณมากที่ตามกันครบ100,000แล้วก็อยากให้เพิ่มไปเรื่อยๆฟังผมบ่นไปเรื่อยๆนะครับผม
เอออะตอนคุณต้นล่ะคะเท่าไหร่ตอนนี้
ของผมก็ประมาณโอ้ย
7ล้านกว่า
7 ล้านแล้ว
มันเกือบ70,000นะครับผม
แต่เบิร์น
ถ้าได้ 100,000วันนี้เลยก็ดีครับเอาไม่ใช่ก็
โอ้โห
เดี๋ยววันนี้ต้นลองบ่นดู
บ่นเหมือนพี่ยุ้ย
ลองบ่นดู
เออถ้าบ่นก็อาจจะได้เหมือนกัน เนอะเนอะเนอะอ่ะหลังจากนี้รอติดตามผลงานเราไปก่อน
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่ะอ้อนแฟนๆอย่าเพิ่งทิ้งไปไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์จบ
ครับครับเขาไม่ทิ้งอยู่แล้ว
<laughs> ก็
ผมก็ไม่ทิ้งแฟนๆครับใช่
ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับมีงานก็ฝากมาเชียร์พวกเราด้วยเป็นกำลังใจสำคัญให้พวกเราด้วยครับ
ใช่ครับ
ชื่อด้อม
ชื่อด้อมมาดังจ้าชื่อด้อม
อะไรเอ่ย
ชื่อด้อมยังไม่ได้
ชื่อด้อม
มีไหมมีต้นจ๋า
คิดเลยเราต้องคิดแล้วนะ
ย่นไหม
ชื่อด้อม
ตอนนั้นบอกว่าจะไปคิดไปลองมีชื่อสัก
มาพร้อมภาคพิเศษครับ
มาพร้อมพิเศษ
อ๋อ <laughs>
หล่อนพูดอีกแล้วแล้วถ้ามันไม่ได้อ่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นครับล้อเล่นเดี๋ยวเราจะตั้งใจคิดกันในเร็วๆนี้แหละเนาะ
เออโอเค
ไม่อยากทำให้ผิดหวังอ่ะ
ใช่เดี๋ยวผัดไปเรื่อยเลย
เออโอเค
เราจะคิด
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยอด